นิยายเรื่อง ตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รัก เขียนโดยคามุอิเคียว หากชื่นชอบผลงานสามารถสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ด้วยการกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ คำเตือน นิยายเรื่องนี้เขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่ง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมหรือความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบ และมีเนื้อหาที่มีผลกระทบต่อจิตใจที่อาจกระตุ้นหรือทริกเกอร์ผู้อ่านถึงประสบการณ์เลวร้ายในอดีตได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง หากฟังแล้วรู้สึกไม่ใช่แนวทาง แนะนำให้กดออกรับชมเรื่องใหม่ที่เหมาะสมค่ะ บทที่ 7 อัปยศครั้งนี้ฉันไม่อาจยอมรับ โจวอวี้จ้านก่นด่าไม่ทันสิ้นคำเขาต้องหยุดชะงักเมื่อมือหนาเอื้อมมาคว้าลำคอเขาท่ามกลางสายน้ำอันเย็นเฉียบพร้อมเสียงที่ไม่สบอารมณ์และขุ่นเคืองจากกู้ห่าวอู กลัว โจวอวี้จ้านรู้สึกกลัวกู้ห่าวอูตอนนี้มาก ปกติเพราะมีเฮ่อป๋อเหวินอยู่เคียงข้างมาโดยตลอดทำให้เขาไม่เคยกลัวกู้ห่าวอูที่คิดจะมาทำร้าย แม้จะมีกระทบกระทั่นกันจนร่างกายบอบช้ำจากการโดนกลั่นแกล้ง แต่กู้ห่าวอูมีมักชอบชนเขาให้ล้มหรือไม่ก็ขัดขาให้เสียหลักอับอาย ความรุนแรงที่ได้รับจากก่อนหน้านี้เทียบกับตอนนี้ไม่ติดเลยราวกับสามารถรุนแรงได้มากกว่านี้อีก ทั้งกู้ห่าวอูและเฮ่อป๋อเหวินแม้จะเคยลงมือชกต่อยกันจริงๆสาเหตุหลักๆคือการหมดความอดทนซึ่งกัน และก้าวล่วงขอบเขตของกัน แต่ทั้งคู่ต่างก็อดทนเก่งไม่เคยลงไม้ลงมืออย่างไม่มีสาเหตุ แต่เป็นเพราะโจวอวี้จ้านต่างหากที่เป็นคนจุดชนวนความรุนแรงของคนทั้งคู่ ทำให้ทั้งสองต่างคนต่างไม่ชอบหน้ากันอย่างไม่มีเหตุผลไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้ปัจจุบันคนทั้งคู่ก็ไม่เคยมีทีท่าจะยอมลงกันมาก่อน หากตัวต้นเหตุคือเขาความสัมพันธ์ที่เรียกว่าศัตรูกันอาจจะหมดลงเพราะโจวอวี้จ้านก็เป็นไปได้ โจวอวี้จ้านกำหมัดชกเข้าไปยังใบหน้าหล่อเหลาของกู้ห่าวอูทันที ราวกับเรียกสติของอีกฝ่ายก่อนที่จะออกแรงบีบคอเขาไปมากกว่านี้และเป็นการเตือนชายหนุ่มให้ล้มเลิกความคิดอันน่าขยะแขยงนี้ซะ แต่เขากลับได้รับเพียงสายตาคมที่โกรธเกรี้ยวกลับมาแทน ไม่ทันตั้งตัวแรงหมัดของกู้ห่าวอูสวนกลับมา หมัดนี้ทั้งหนักและเร็วมากถึงกับทำให้โจวอวี้จ้านพร่าเบลอสับสนมึนงงจนทรงตัวไม่อยู่อาจเพราะที่ข้อเท้ายังเจ็บแบบไม่มั่นคง สองขาถึงกับทรุดลงพื้นใบหน้าเริ่มชาขึ้นมาก่อนที่เขาจะสูดอากาศหายใจเข้าไป นายทำตัวเองนะโจวอวี้จ้านน้ำเสียงเหี้ยมรอยยิ้มน่ากลัวปรากฏ ชายหนุ่มพยายามปรับสายตาหันไปมองกู้ห่าวอูโจวอวี้จ้านถึงกับสังหรณ์ใจไม่ดีอีกฝ่ายก้าวเท้าเข้าหาลงมือกระทำการอุกอาจกับเขา ชายหนุ่มที่ไร้หนทางดิ้นรนท่ามกลางสายน้ำเย็นเยียบได้แต่ตัวสั่น ใบหน้าคมหล่อเหลาถูกบังคับเชิดขึ้นรองรับจูบที่บดเบียดลงมาทั้งรุนแรงหยาบคายไม่มีความอ่อนโยน สัมผัสทุกอย่างช่างน่าขนลุกจิตใจของโจวอวี้จ้านกรีดร้องเขาสะบัดใบหน้าหลบหนีริมฝีปากที่รุกไล้อย่างคนเอาแต่ใจและเผด็จการ ยิ่งดื้อด้านกู้ห่าวอูก็ยิ่งไร้ความปราณี นายทำแบบนี้ได้ยังไงโจวอวี้จ้านกล่าวด้วยเสียงขาดห้วนเพราะถูกกระหน่ำบทจูบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันทำได้กับทั้งผู้ชายและผู้หญิงนายไม่รู้หรือ ชายหนุ่มร่างสูงผิวแทนกรำแดดท่ามกลางสายน้ำสร้างประกายระยิบระยับ เรือนผมที่ปกติมักจัดทรงหวีรวบขึ้นไหลลู่ลงอย่างน่าดึงดูด กู้ห่าวอูรูปหล่อราวเทพบุตรหากเข้าวงการเป็นได้ทั้งนายแบบและดาราได้ง่ายๆแต่ผู้ชายคนนี้เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเป็นลูกคนเล็กที่ถูกพ่อแม่พี่น้องฟูมฟักตามใจจนเสียคน อีกฝ่ายทาบกายเข้าหาโดยไม่สนใจความรู้สึกของโจวอวี้จ้าน มือหนาเลื่อนลงต่ำสัมผัสเบื้องล่างจนเขาต้องชะงักคว้ามือนั้นไว้ ก่อนริมฝีปากร้อนจะประกบจูบอีกครั้ง การจูบแกมบังคับนี้พัวพันได้ไม่นานจึงผละออก โจวอวี้จ้านถึงกับใบหน้าแดงก่ำที่อธิบายไม่ได้ว่าเพราะโกรธหรือเพราะเขินอาย แต่ที่แน่ๆแววตาแข็งกร้าวนั้นคงบ่งบอกได้ว่าโกรธสุดๆกู้ห่าวอูหลุบสายตามองน้ำลายตรงมุมปากของคนตรงหน้ายิ่งรู้สึกถึงไฟปรารถนาในจิตใจเบื้องลึกลุกโชนขึ้นมา แม้น้ำที่เย็นจะทำให้รู้สึกหนาวเย็นแต่ข้างในของชายหนุ่มร่างสูงกลับเต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่ลุกไม่ปรารถนาที่จะบดขยี้ชายหนุ่มตรงหน้าให้สิ้นความพยศ โจวอวี้จ้านเห็นท่าทางของกู้ห่าวอูที่จับจ้องเขายิ่งรู้สึกใจคอไม่ดี ภายในใจกรีดร้องอย่างโมโหพยายามดิ้นรนอีกครั้งก่อนที่จะถูกคนที่มีเรี่ยวแรงมากกว่าจับตัวพลิกให้หันหน้าชิดกับกำแพงด้วยมือแข็งแกร่งข้างเดียว โจวอวี้จ้านคิดเสมอว่าเขาตัวก็ไม่ได้เล็กและบอบบางแต่กลับต้านทานแรงหรือขัดขืนอีกฝ่ายไม่ได้เลย ก่อนหลังคอจะถูกจับให้หันหน้าเอียงมาพร้อมในรับจูบจากคนตัวโตที่ประชิดด้านหลัง ริมฝีปากร้อนชื้นประกบสอดลิ้นรุกล้ำอย่างเผด็จการจนโจวอวี้จ้านกระอักกระอ่วนต่อต้านสัมผัส แต่จนแล้วจนรอดชั้นเชิงของกู้ห่าวอูกำราบอีกคนให้ยอมสยบ โจวอวี้จ้านน้ำตาเล็ดจำยอมให้อีกฝ่ายจูบเขาจนกว่าจะพอใจ เพราะสู้แรงของอีกฝ่ายไม่ได้อีกทั้งตอนนี้ตัวของเขาชาไปหมดและหนาวจนสั่นเทิมกู้ห่าวอูเห็นท่าทางยอมจำนนจึงมีความเมตตาผละริมฝีปากออกไปปรับน้ำที่เย็นลงให้ค่อยๆอุ่นขึ้นอย่างช้าๆรางวัลสำหรับเด็กดี คำพูดของกู้ห่าวอูยิ่งทำให้โจวอวี้จ้านเครียดขึ้นมาในใจอัดแน่นไปด้วยความโกรธ เขาที่หอบหายใจหันหน้าเข้าชิดกำแพงอย่างอดสูก่อนจะสะดุ้งเมื่อริมฝีปากชื้นและลมหายใจอุ่นร้อนสัมผัสลงมาคลอเคลียลำคอขาวเรียวของเขา บทจูบลงผิวกายท่าทางราวคนกระหาย และสัมผัสด้านหลังราวกับมีบางสิ่งบางอย่างดุนดันทำให้โจวอวี้จ้านขนลุกขึ้นมา สัมผัสจากสายน้ำที่เริ่มอุ่นชโลมกายชะล้างความเย็นบนผิวกายแต่ไม่อาจลบล้างความรู้สึกร้อนจากเบื้องล่างได้เลย กู้ห่าวอูมีความปรารถนาเพิ่มสูงเขาอยากจะเข้าไปในร่างกายของโจวอวี้จ้านที่ยามนี้ผิวขาวๆเริ่มแดงเพราะความอุ่นขึ้นมาบ้างช่วงเอวโค้งมนสัดส่วนสมมาตรต้นขาเรียวยาวมีกล้ามเนื้องดงามถูกสเปคจริงๆนายจะให้ฉันช่วยไหมหรือจะทำเอง น้ำเสียงแหบพร่าทุ้มลึกแสนเซ็กซี่กล่าวใกล้ใบหูขาวที่แดงก่ำขึ้น คนที่ฟังได้แต่มีสีหน้ากล้ำกลืนฝืนทนริมฝีปากสั่นระริกทั้งโกรธทั้งอายแต่กู้ห่าวอูไม่รอช้าอีกฝ่ายคงไม่ยินยอมทำก็อย่าหาว่าเขาไร้ความเมตตา เจ็บเอานิ้วมือนายออกไป อย่าเอาแต่ดิ้นอยู่นิ่งๆไม่งั้นนายจะเจ็บมากกว่าเดิม กู้ห่าวอูกล่าวออกมาอย่างหัวเสียเขาย่อมรู้วิธีจัดการ แต่โจวอวี้จ้านผู้ไม่เคยมาก่อนเอาแต่พยายามขัดขืนจนชายหนุ่มผิวแทนต้องใช้แรงจับอีกฝ่ายยึดไว้ ทั้งแน่นทั้งฝืดเคืองสร้างความเจ็บให้กับโจวอวี้จ้าน คนถูกล้วงลึกร้องโอดครวญเจ็บจนต้องหยุด หยิบครีมเจลอาบน้ำบีบใช้ฝ่ามือก่อนจะล้วงลึกเข้าไปใหม่ โจวอวี้จ้านรู้สึกถูกลบหลู่จากการกระทำของกู้ห่าวอูเขาเอาแต่กัดริมฝีปากอดทนจนเส้นเลือดปูดโปน ท่าทางเกร็งไปหมดความรู้สึกของบางสิ่งผิดแปลกสอดลึกเข้ามาในตัวจนผะอืดผะอมแทบอยากอาเจียนออกมา มวนท้องปั่นป่วนก่อนจะสะดุ้งเฮือกเมื่อจำนวนเพิ่มเข้ามาความเจ็บจึงเพิ่มขึ้น โจวอวี้จ้านถึงกับปากคอสั่นอ้อนวอนขอร้องให้อีกฝ่ายหยุดมือเพราะเจ็บ กู้อาหาวอูเอานิ้วออกไปทะท้องฉันแปลกๆชายหนุ่มฟังเสียงสั่นของอีกฝ่ายที่เนื้อตัวสั่นเทิมไปหมดเขาพอคาดเดาได้ว่าโจวอวี้จ้านคงปวดท้องเพราะระคายเขาจึงถอนมือก่อนจะอุ้มพยุงร่างของอีกฝ่ายยังไปชักโครกจับนั่งลงพลางกดท้อง โจวอวี้จ้านสูดลมหายใจราวกับความรู้สึกระคายภายในเก็บไว้ไม่อยู่พรั่งพรูออกมา จนใบหน้าของชายหนุ่มแดงก่ำไปหมดทั้งอายทั้งโกรธครั้งแรกที่โจวอวี้จ้านประสบพบเจอ อับอายเป็นที่สุดจนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกกู้ห่าวอูมองสภาพของโจวอวี้จ้านเกิดความรู้สึกเอ็นดู เขาจะทำการล้างให้อย่างไม่รังเกียจแม้โจวอวี้จ้านจะมองอย่างตื่นตระหนกได้แต่ก้มหน้าก้มตา เพราะโจวอวี้จ้านรักหน้าตาตนเองสูงมากกู้ห่าวอูย่อมรู้จักนิสัยนี้ด้วยเช่นกัน หลังจากสะอาดเรียบร้อยจึงพาไปล้างตัวกลิ่นเจลอาบน้ำแบบลุ่มลึกของผู้ชายอ่อนๆกำจายไปทั่ว สายตาของโจวอวี้จ้านที่ก้มลงต่ำอยู่แล้วผิงมองทางสิ่งที่กลางหว่างขาของกู้ห่าวอูอย่างไม่ตั้งใจ สีหน้าจึงเกิดความเคร่งเครียดขนาดมันใหญ่จนน่ากลัวโจวอวี้จ้านตั้งใจจะขยับหนี แต่เพราะข้อเท้าที่เจ็บอยู่แล้วจึงเซไม่มั่นคงทำให้กู้ห่าวอูคว้าแขนแล้วจับไว้แน่น กลัวเหรอ กู้ห่าวอูขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะนะแค่นี้ฉันก็อับอายเกินไปแล้ว ใบหน้าคมหล่อเหลากระตุกยิ้มเหี้ยม อายหรือคนอย่างนายมันก็แค่อายชั่วคราวไม่สู้จดจำจนลืมไม่ลงไม่ดีกว่าหรือ กล่าวจบจึงจับผ้าเช็ดตัวห่อร่างอีกฝ่ายแล้วช่วยเช็ดตัวก่อนพาร่างของโจวอวี้จ้านเดินออกมา เมื่อออกจากห้องอาบน้ำที่มีอุณหภูมิอุ่นจากไอน้ำร้อน ความเย็นของเครื่องปรับอากาศปะทะเข้าร่างของคนทั้งคู่ จนโจวอวี้จ้านต้องหดคอเดินขากระเพลกตามแรงดึงของอีกฝ่ายมายังเตียงนอน ร่างทั้งร่างถูกโยนลงเตียงนุ่ม กู้ห้าวอูใช้ผ้าขนหนูเช็ดน้ำบนเรือนผมทั้งๆที่เรือนร่างเปลือยเปล่า เขาเปิดลิ้นชักหยิบเจลหล่อลื่นออกมาก่อนมองโจวอวี้จ้านที่ขดตัวเป็นก้อนกลมๆแววตาแดงก่ำสีหน้าบ่งบอกถึงความทุกข์ระทม เขาปิดฝาเจลหล่อลื่นออกใส่นิ้วตนเองจนชุ่มแล้วเดินเข้าไปโถมตัวทาบทับร่างที่นอนขดตัว สภาพตอนนี้ของเขาราวกับปลาขึ้นเขียงพร้อมเชือด สีหน้าฝืนอดทนของโจวอวี้จ้านมองแล้วช่างน่ากลั่นแกล้งช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ก็นับว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ใกล้ชิดกันมาก แถมเป็นการใกล้ชิดในความหมายอื่นที่ไม่ใช่การปะทะฝีปากหรือทำร้ายกันแม้กู้ห่าวอูจะมองการกระทำอันหมกมุ่นของตัวเองเป็นแบบอื่น แต่สำหรับโจวอวี้จ้านก็นับว่าการกระทำของกู้ห่าวอูคือการทำร้ายเขาทั้งร่างกายและจิตใจ ระหว่างนิ้วมือกดลึกอยู่ภายในโจวอวี้จ้านหลับตาแน่นจนต้องสะดุ้งลอบถอนหายใจความกลัวและกังวลผสมผสาน กู้ห่าวอูสายตาจ้องเขม็งไร้สายตามองสร้างความรู้สึกหน่วง ชายหนุ่มใบหน้าคมหล่อเหลาน้ำตาแทบปรี่ล้นออกมา หลับตาแน่นด้วยความอับอายจากการถูกลบหลู่เหยียดหยามท่าทางสะอื่นให้ดูน่าเวทนา โจวอวี้จ้านไม่ได้ดิ้นรนแต่สีหน้าราวกับทุกข์ทรมานหอบหายใจทำตัวไม่ถูก นี้เป็นครั้งแรกสำหรับเขาที่มีอะไรกับผู้ชาย แถมเป็นฝ่ายรับ จบตอนที่ 7 เนื้อหามี NC เลยทำการตัดฉากที่ดูไม่เหมาะสมออกและตัดบางคำออกสามารถอ่านเนื้อหาเต็มๆได้ตามลิงก์ใต้คลิปค่ะ นิยายเรื่องตัวร้ายค่อยๆเรียนรู้รักเปิดให้อ่านฟรีถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมปี 68 จากนั้นจะติดเหรียญถาวร หากชอบนิยายสามารถซื้อเป็นอีบุ๊กที่มีเนื้อหาตอนพิเศษมาอ่านได้แนะนำให้ซื้อช่วงโปรลดราคาค่าหรือใครอยากไปซื้อราคาที่แสดงลดลงจากปกได้ค่ะปลอรู้สึกว่าเสียง AI จะเสียจากโปรแกรมเดิมทนฟังเสียงนี้ไปก่อนนะคะยังไม่รู้จะหาอันไหนมาใช้สามารถแนะนำได้แล้วเจอกันใหม่